สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์โควิดกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเบื่อหรือยังนะคะ แต่ว่าคืออยากจะมาแชร์สถานการณ์ล่าสุดให้ทุกคนฟังเนาะ จากเดิมอะค่ะ คือมีการล็อกดาวน์ตามที่แจ้งไปก่อนหน้าก็คือเป็นวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเมษายน แล้วก็ตอนนี้เป็นวันที่เจ็ด <laughs> ใช่ ซึ่งวันที่เจ็ดตอนนี้ยังล็อกดาวน์อยู่นะคะ แล้วก็ตามประกาศอาจจะล็อกดาวน์ไปถึงวันที่สิบเอ็ด แต่ก็ยังไม่แน่นะคะ เพราะว่าตอนนี้คือคนเห็นว่าเราติดโควิด แล้วก็คนที่ติดโควิดอะคือเคสมันเพิ่มมากขึ้น อาจจะมีการยืดระยะในการล็อกดาวน์มากยิ่งขึ้น จากตัวเลขที่ขึ้นไปนะคะ เราก็จะเห็นว่าเซี่ยงไฮ้คือมีเคสเพิ่มขึ้นทุกวัน คือตรงนี้เราก็เข้าใจนะคะ คือเข้าใจเจ้าหน้าที่ที่แบบเขาดูแลมากๆ เพราะว่าคือหนึ่งเซี่ยงไฮ้อะคือคนเขาเยอะมาก คือการคุมคนอ่ะคือเป็นอะไรที่มันลำบากมาก ยี่สิบหก ล้านคนอ่ะทุกคนคิดดูคือมันมันจำนวนเยอะมาก แล้วก็เจ้าหน้าที่อ่ะคือบางครั้งมันก็ไม่เพียงพอต่อการที่จะแบบมาดูแลพวกเรา เขาก็พยายามทำสุดความสามารถเนาะ คือถ้าทุกคนทำตามกฎมันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่มันก็จะมีแบบส่วนน้อยที่แบบว่าขัดขืนบ้างไม่ยอมทำตามกฎระเบียบบ้างไม่ยอมตรวจโควิดบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยคือเป็นความท้าทายของทางรัฐแล้วก็เจ้าหน้าที่เลย ในเมื่อรัฐบาลนะคะ ออกกฎพยายามควบคุมนะคะเคสผู้ติดโควิดให้เหลือศูนย์เนาะ เราจะได้ใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าออกไปไหนมาไหนแล้วมันจะติดโควิดเนาะ เราเองคือเป็นประชาชนก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกักตัวอยู่บ้านหรือว่าการตรวจโควิด เมื่อเราถูกล็อกดาวน์เราก็ต้องอยู่แต่บ้าน คนที่จะดูแลเรานะคะ นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ดูแลหมู่บ้านเนาะ บางหมู่บ้านนะคือเข้มงวดมากนะออกจากบ้านไม่ได้เลย บางหมู่บ้านนะคะ คือออกไปข้างนอกได้นะคะ หมายถึงว่าออกนอกประตูบ้านแต่ว่าเดินในหมู่บ้านเท่านั้นนะคะ หยิบควายตี้ได้บ้างนะคะ บางหมู่บ้านก็ไม่เข้มงวดเลย หมู่บ้านของเราเองค่อนข้างที่จะดีระดับหนึ่งนะคะ คือมีของแจกให้แล้วก็สามารถที่จะสั่งอาหารได้บางประเภทนะคะ อาหารประเภทไหนที่สั่งไม่ได้หรือว่าของในบ้านของเราใกล้จะหมดแล้วก็สามารถสั่งกับทางหมู่บ้านได้ แต่ว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องสั่งครบ สามสิบ คนนะคะ ถึงจะสามารถส่งได้ แล้วก็ตอนนี้นะคะ มีคนในหมู่บ้านนะคะ สร้างกลุ่มแชทขึ้นมานะคะ แบบหา contact คนขายของถามว่ามีใครอยากได้อะไรไหมแล้วก็มาหารซื้อกัน ก็อย่างเช่นมีกลุ่มขายผักขายเนื้อนะคะ ร้านขายชานมแบบนี้เป็นชาไทย คือทุกคนดู happy กับการได้สั่งของกับการได้กินนะ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมากๆคือในช่วงเวลาที่เราลำบากก็ว่าจะหาของกินไม่ได้ การมีกลุ่มแบบนี้มันเหมือนเป็นสิ่งที่แบบว่าเยียวยาจิตใจว่าอย่างน้อยเราก็มีของให้กินก่อนหน้าที่จะมีกลุ่มนี้นะคะ คือเรากลัวว่าของที่ซื้อมาตุนไว้มันจะใกล้หมด เราก็เลยจะไปสั่งในแอป แต่ในแอปปรากฏว่ามันต้องแย่ง เราอะตื่นแต่ตีห้าห้าสิบเพื่อที่จะกดจองส่งของอะตอนหกโมงเช้า แต่ของทุกอย่างอะคือเราใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ คนดูคือแบบต้องกดย้ำๆกดซ้ำๆอะเพราะว่าเหมือนระบบมันเริ่มรวนแล้วคนเข้าไปใช้เยอะนะคะ มันก็แน่นเนาะ จนในที่สุดก็กดได้ตอนประมาณหกโมงแปดนาทีนะคะ ของก็ไม่เหลือแล้วเอาจริง ซึ่งของที่เราได้ค่ะ เป็นในส่วนของกุ้งสองถุงนะคะ แล้วก็เห็ดหอมอีกหนึ่งถุงแค่นั้นแหละ จากที่แบบใส่ตะกร้าไว้ประมาณแบบเกือบยี่สิบกว่าอัน หมู่บ้านของเพื่อนเรานะไม่สามารถสั่งอาหารได้แต่ว่ามีของแจกซึ่งของแจกที่เขาแจกคือแบบเป็นของดีๆทั้งนั้นเลย ก็แอบอิจฉาอยู่เหมือนกันนะ มันก็จะมีบางหมู่บ้านนะคะที่ไม่ดูแลลูกบ้านเลย คือล็อกดาวน์แต่ไม่ให้อาหารนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีประชาชนออกมาประท้วงแล้วนะ คิดว่าเขาคงจะมีมาตรการอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มเรื่องมันก็เริ่มดังในโซเชียลแล้วอะนอกจากนี้นะคะ ตอนนี้มีอาสาสมัครพยาบาล ทหารตำรวจมาจากหลายพื้นที่ในจีนนะคะ มาช่วยดูแลตรงนี้นะคะ แล้วก็ มีประชาชนในพื้นที่เองนะคะ ออกมาช่วยเป็นอาสาสมัคร แล้วก็มีคนต่างเมืองส่งของมาให้คนในเซี่ยงไฮ้แฟนเราเองนะคะ ก็ช่วยเหลือจัดการในส่วนตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ออกไปข้างนอกเป็นอาสาสมัครแบบนั้นนะคะ คือเขาอยู่ในกลุ่มที่เหมือนกับว่าเป็นการส่งของจัดของให้กับลูกบ้านอะไรเงี้ยคือจากเหตุการณ์ที่เราเห็นนะคะรู้สึกแบบซาบซึ้งมากคือทุกคนพยายามช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะ คืออยากให้เซี่ยงไฮ้กลับมาเป็นปกติเนาะเราก็หวังว่าไม่นานเซี่ยงไฮ้จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะบ๊ายบาย